ดี๋ยวเรามาดูหน่อไม้ค่ะ เกิดสามหน่อติดกันเลยค่ะทุกคน นี่หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สองค่ะทุกคน นู่นหน่อที่สามเห็นไหม นู่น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  นู่นเห็นไหมคะ นู่นนู่น นี่หน่อที่สามนะคะทุกคน นี่หน่อที่สามนี่ นี่ นี่ สับหน่อแรกค่ะ โอ้ย นี่ นี่งามมาก เดี๋ยวเราไปสับหน่อที่สอง หน่อที่สามกันเลยค่ะ หน่อที่สองค่ะทุกคน นี่หน่อที่สอง หน่อเล็กแต่อร่อยนะคะ นี่เรามาสับหน่อที่สามกันค่ะ หน่อที่สามอยู่ด้านนี้ค่ะทุกคน หน่อที่สามเราจะขุดไว้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันใช้เวลามากเลย นี่สามหน่อได้แล้วค่ะ ขุดแล้วเราก็กลบดินนะคะ ให้เขาออกอีกทีเนาะทุกคนเนาะ ปีหน้าเขาก็จะออกที่เดิมนะคะ กลบดินไว้นะคะ ได้สามหน่อแล้วค่ะทุกคน เนี่ย หน่อเล็ก หน่อเล็กอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่ชอบกินหน่อไม้เล็กกัน เพราะว่าเขาจะมีความตัน ตันมากๆ ตันแล้วก็จะหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวไปขุดต่อค่ะ โอ้ย อันนี้อะไรหน่อเล็กๆ ไผ่อะไรก็ไม่รู้ ขุดหน่อไม้ยาวๆต่อกันค่ะ ค่อยๆขุดไปค่ะ เพราะว่าเราไม่รีบเร่ง เพราะว่าเป็นป่าที่อยู่ใกล้บ้านเราเนาะ เหนื่อยเราก็หยุดพักค่ะทุกคน Enjoy Happy Enjoy ไปเนาะ ถือว่าเรามาพักผ่อนสิ่งที่เราชอบเนาะ กินไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ชอบมาขุดค่ะ <laughs> ชอบมาขุดมาก เพราะว่าขุดสนุกนะคะ ขุดหน่อไม้เนี่ย เออ อุ้ยติด โอ้ย ติดรากไผ่อีกแล้ว อุ้ยไม่ได้ เสียดายจังเลยทุกคน เนี่ย บางครั้งถ้าเราขุดมาเจอรากไผ่ใหญ่มากขนาดเนี้ย ไม่ได้ค่ะ ถ้าเราสับไปเลยอะเสียดาย เพราะว่าเราได้แต่ยอดไม่มีที่กิน เอากลบดินไปให้เขาสูงต่อ ให้เขาสูงพอวันกับสอง พรุ่งนี้เขาก็จะสูงประมาณนี้ วันที่สองเขาก็จะสูงประมาณนี้ เอาไปทำหน่อไม้ส้มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปขุดหน่อใหม่เนาะ หน่อนี้ไม่ได้ ปลายเขาหันมาด้านนี้ เราก็ต้องมาขุดด้านบนนะ ถ้าหันไปด้านล่าง ด้านชันไปด้านล่างจะขุดง่ายเนาะทุกคนเนาะ เอ้า คือสับแล้ว นั่นๆ เขาต้อง เขางอเดี๋ยวนี้ เขาเป็น โอ้ย ตาเสียดายแท้ค่ะ เขางอ เขางอมามาก อุ้ย ดูดิ แต่ก็โอเคได้ถึงตรงนี้อยู่เนาะ โอ้ย ถ้าขุดลึกอีกนิดนึงยิ่งจะสวยเนาะทุกคนนี่ นี่เขางอเขาโค้งเนาะ <laughs> อันนี้หน่อใหญ่ค่ะทุกคน อันนี้เอานะคะ วันนี้เอาค่ะ <laughs> จะไปทำหน่อไม้ส้มค่ะ อันนี้หน่อใหญ่ ทำหน่อไม้ส้มค่ะ เพราะว่าวันนี้ยังขุดได้ไม่เยอะก็เลยต้องเอาค่ะ โอ้ แต่เราหักเลยไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องขุดลงไป เพราะว่าถ้าเราหักเลยเราจะได้อะไรนะ เขาเรียกหน่อ ไม่มีที่กินเนาะ ถ้าเราหักเลยอะ โอ้ย ชันมาก เดี๋ยวหา <laughs> ชันมากๆ เลยทุกคน ที่ตั้งกล้องก็ไม่มี ถ้าตั้งด้านล่างจะเห็นชัดเนาะ จะเห็นความสวยของหน่อไม้เลยนะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย มีรากไม้หรือเปล่าเนาะ ขุดหน่อไม้นี่ระวังแต่อะไรนะ มีรากไม้แล้วก็จะเอาไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคน บางครั้งเราขุดจนถึงใกล้ๆ รากแล้วนะ แต่มีรากไม้ ก็เอาไม่ได้อะไรเงี้ย เสียดายมากๆ เลย อันเนี้ยได้อยู่ เดี๋ยวเราจะสับเลยค่ะทีเนี้ย โอ้ย อุ้ย คือบ่โยกบ่เยกเลยล่ะนี่ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่คักเนาะจ้ะ ถ้าเราหักปุ๊บมันก็จะไม่ได้ดีเนาะ เราก็ต้องเอาท้ายๆ เลยค่ะทุกคน โอ้ แน่นมาก เพราะว่าเขาเป็นหน่อใหญ่เนาะ เขาจะแน่น โอ้โห ไม่กระเตื้องเลย โอ้ หน่อใหญ่ไม่กระเตื้อง โอ้ย ค่อยๆ งัดออกจ้ะ ได้แล้วทุกคน อ๋อ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ได้หลายหน่ออยู่จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กว่าจะได้หน่อนี้ โอ้ย หน่อเดียว 2 นาที